เคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมเรายิ่งโตขึ้น ความสุขเรายิ่งน้อยลงเรื่อยๆ ทุกอารมณ์ของเราไม่ว่าจะเศร้า โกรธดีใจหรือเสียใจ หรือวิตกกังวลเนี่ยไม่มีอันไหนดีหรือแย่ครับ อยู่ที่เราสามารถหยิบอารมณ์นั้นมาใช้ในสถานการณ์ที่ถูกต้องหรือเปล่า เป็นหนึ่งในการ์ตูนแอนิเมชันครับที่ซันจิอยากจะให้วัยรุ่นแล้วก็ผู้ใหญ่ไปดูมากๆ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวเนี่ยซันจิเป็นคนไม่ชอบดูแอนิเมชันนะพอรู้สึกดูไปแล้วไม่ค่อยได้อะไร แต่เรื่อง Inside Out 2 เนี่ยครับได้แนวคิดเยอะมาก แล้วซันจิเชื่อว่ามีหลายฉากเลยครับถ้าเพื่อนๆได้ไปดูเนี่ยจะช่วยให้เราปรับ mindset ได้ดีขึ้นเยอะ และนี่คือ 3 แนวคิดครับที่ซันจิได้จากการไปดูเรื่อง The Inside Out 2 นะ ข้อ 1 นะครับ ความวิตกกังวลไม่ได้แย่เสมอไป และอารมณ์ดีก็ไม่ได้ดีเสมอไปครับ อย่างบางฉากที่ไลลี่ตัวละครหลักของเราครับได้ไปเข้าแคมป์ฮอกกี้เนาะแล้วกลัวว่าตัวเองจะไม่มีเพื่อน เลยพยายามจะ make friend กับคนใหม่ๆ ซึ่งความวิตกกังวลเนี่ยครับทำให้เขาเนี่ยได้เพื่อนใหม่เพิ่มด้วย แต่ถ้าเรามีอารมณ์วิตกกังวลมากเกินไปเนี่ยก็จะเกิดผลเสียเยอะเลย ซึ่งในเรื่องก็จะสะท้อนให้เราเห็นชัดมากครับว่าถ้าเรามีไอ้นี่เยอะแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น หรือแม้กระทั่งอารมณ์ดีเกินไปเนี่ยเช่นฉากที่โดนโค้ชยึดมือถือนะคนอื่นเขากำลังนั่งเงียบๆครับเขาก็ดันไปอารมณ์ดีกับการโดนยึดมือถือทำให้ทุกคนต้องโดนทำโทษเพิ่มเป็น 2 เท่าเลย ทุกๆ อารมณ์ครับถ้าเราใช้ในสถานการณ์ที่ถูกต้องเนี่ยเราก็จะใช้ชีวิตได้ดีขึ้นแล้วก็ happy ขึ้นด้วยครับแนวคิดที่ 2 ก็คือเราสามารถเลือกที่จะคิดบวกหรือคิดลบในสถานการณ์นั้นๆ ได้ครับเป็นฉากที่ไลลี่ครับเพิ่งชนะการแข่งขันฮอกกี้มา และได้รับคัดเลือกไปแคมป์ฮอกกี้ด้วย ซึ่งทุกคนเนี่ยเขาก็ยินดีกับไลลี่นะรวมถึงทั้งพ่อแม่ด้วยครับถ้ามองเผินๆจากเหตุการณ์นี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยไลลี่ก็ต้องมีความสุขถูกไหมครับแต่ไลลี่ครับดันร้องไห้ครับแล้วก็รู้สึกเศร้าออกมา เพราะเขานึกถึงฉากที่เขาเกือบจะทำฟาวล์ซึ่งเป็นจุดที่ถ้าพลาดอีกนิดเดียวเนี่ยอาจจะแพ้แมตช์นั้นเลย แล้วเขาอาจจะไม่ได้ถูกรับเลือกเข้าแคมป์หลายครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่แย่มันเป็นประสบการณ์ที่แย่จังเลย ให้เราครับลองมองมุมดีๆ จากเหตุการณ์นั้นนะซันจิเชื่อว่ามันมีแน่นอนครับแต่เราอาจจะไม่เห็นเหมือนไลลี่ก็ได้ ข้อที่ 3 เป็นแนวคิดที่ซันจิรู้สึกว่าโหมันกระแทกใจมาก เกือบน้ำตาคลอ เป็นคำพูดของจอยครับ มีฉากหนึ่งที่เขาพูดออกมาว่ามันคงเป็นเรื่องปกติแหละ ที่เราโตขึ้นแล้วความสุขเราจะน้อยลง เพื่อนๆว่าจริงไหมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ มันเป็นเพราะว่าตอนเราเด็กๆครับ เรามีอารมณ์อยู่ไม่กี่อันหรอก เราก็มีแค่ดีใจเสียใจกลัวประมาณนี้เนาะแต่พอเราโตขึ้นมาครับ เริ่มเป็นวัยรุ่น เริ่มทำงานเนี่ยเราจะเริ่มมีอารมณ์วิตกกังวล อิจฉา เบื่อหน่าย ขี้อาย แล้วอารมณ์พวกนี้ครับก็เริ่มมาครอบงำทำให้ความสุขหรือว่าอารมณ์ดีใจของเราเนี่ยน้อยลงจากตอนเด็กซันจิก็เลยกลับมามองตัวเองครับว่าทำไมตอนเราเด็กๆอ่ะเรามีความสุขง่ายเนาะแล้วยิ่งเราโตขึ้นมาเรื่อยๆครับเราเริ่มมีความสุขยากขึ้น พอเราเริ่มทำงานเนี่ยเราเริ่มจะแทบไม่มีความสุขเลยนะแต่ถ้าเราได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับเราจะรู้สึกได้เลยว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเราสามารถแก้ได้นะมันอยู่ที่ว่าเราสามารถ balance ทุกๆ อารมณ์ของเราได้หรือเปล่า แล้วซันจิบอกเลยว่ามีอีกหลายฉากครับที่ซันจิไม่ได้พูด และเราสามารถได้แนวคิดจากในนั้น อาจจะเป็นฉากที่ซันจิไม่ได้นึกถึงเลยก็ได้ แต่เเพื่อนๆไปดูแล้วเนี่ยอาจจะได้แนวคิดจากฉากนั้นก็ได้นะทำให้เรามีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น เป็นคนดีมากขึ้น แล้วตอนจบเรื่องเนี่ยคือดีจริงครับ แล้วใครจะไปดูเนี่ยอย่าลืมโหลดแอปเมเจอร์ด้วยนะ เพราะเขามีเลนี่คูปองเนี่ยเราจะได้ส่วนลดฟรีอีก 50 บาท ถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะ แนะนำเลยครับเรื่องนี้